สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา เรื่องทักษะพื้นฐานกีฬาบาสเกตบอล กีฬาบาสเกตบอลมีทักษะพื้นฐานที่เกี่ยวข้องได้แก่ การเลี้ยงบอล การส่งบอล และการยิงประตูครับ เรามาดูแบบการฝึกทักษะพื้นฐานของกีฬาบาสเกตบอลกันนะครับ การเลี้ยงบอล dribbling การเลี้ยงบอลต่ำ the low or control dribbling เข่าทั้งสองงอมากกว่าการเลี้ยงลูกบาสเกตบอลปกติ ศีรษะและไหล่โน้มไปทางข้างหน้า ถ้าใช้มือขวาเลี้ยงลูกบอล มือซ้ายให้กางออกเล็กน้อย เพื่อช่วยในการทรงตัว สายตามองไปทางข้างหน้า และควบคุมการกระดอนด้วยนิ้วมือและข้อมือ ลูกที่กระดอนขึ้นสูงประมาณไม่เกินระดับเข่า การเลี้ยงบอลสูง the high or speed dribble ให้โน้มตัวไปทางข้างหน้า ใช้นิ้วมือและข้อมือกดลูกบอล ให้กระดอนขึ้นมาระดับเอว หรือสูงกว่านั้นเล็กน้อย นิ้วมือกดลูกบอลทางส่วนด้านบนค่อมมาทางด้านหลัง เพื่อให้ลูกพุ่งไปทางข้างหน้าและก้าวเท้าตามลูกไป การเลี้ยงบอลสลับซ้ายขวา The crossover dribbling การเลี้ยงลูกบอลด้วยมือใดมือหนึ่ง เมื่อมีคู่ต่อสู้มาทำการป้องกันอยู่ด้านหน้า ให้บังคับลูกบอลลงสู่พื้นในลักษณะเปลี่ยนทิศทาง ผ่านลำตัวจากมือด้านที่เลี้ยงลูกบอลอยู่ไปอีกด้านหนึ่ง เพื่อเป็นการเปลี่ยนทิศทางลูกบอลหลบหลีกคู่ต่อสู้ การส่งบอล passing จะแบ่งได้ 3 ระดับดังนี้ การส่งบอลสองมือระดับอก The two-handed chest pass จับลูกบอลด้วยมือทั้งสองระดับห่างตัวเล็กน้อย หักข้อมือทั้งสองขึ้นเล็กน้อย ผลักบอลด้วยการเหยียดแขนและตวัดข้อมือลง ผลักด้วยปลายนิ้ว การส่งบอลสองมือกระดอนพื้น The two-handed bounce pass วิธีการส่งบอลจะคล้ายกับการส่งบอลโดยทั่วไป แต่ต้องส่งลูกให้กระทบพื้นก่อนถึงตัวผู้รับ เป็นระยะ 2 ใน 3 ส่วนของระยะทางทั้งหมด การส่งบอลสองมือเหนือศีรษะ The two-handed overhead pass ดึงลูกบอลเข้าหาตัวคล้ายม้วนมือขึ้น แล้วผลักออกไปด้วยมือทั้งสองข้าง โดยใช้นิ้วมือเป็นตัวบังคับทิศทางของลูกให้ตรงตามความต้องการที่จะส่งลูกออกไป เหนือศีรษะใช้สำหรับการส่งระยะ 6-8 เมตร การส่งบอลมือเดียวเหนือไหล่ The one hand baseball pass ยกลูกบอลขึ้นเหนือไหล่ด้วยมือที่ต้องการที่จะส่งลูก โดยให้มือที่จะส่งนั้นตั้งข้อมือหันฝ่ามือออก ก้าวเท้าด้านตรงกันข้ามกับมือที่จะส่งไปข้างหน้า ส่งแรงที่แขนและข้อมือไปตามทิศทางที่ต้องการ โดยใช้นิ้วมือบังคับทิศทางของลูก การยิงประตู Shooting การยืนยิงประตู The Set Shot เริ่มจากเท้า ควรวางเท้าใดเท้าหนึ่งนำเล็กน้อย หรืออาจจะวางทั้งสองเท้าในระดับเดียวกัน แต่ห่างออกจากกันก็ได้ ย่อเข่าลงเล็กน้อย ใช้มือข้างที่ถนัดจับอยู่ใต้ลูกบาส ส่วนอีกมือหนึ่งช่วยประคองลูก ยกลูกขึ้นเหนือศีรษะ หรืออาจจะเล็งไปที่กรอบสี่เหลี่ยมก็ได้ ชูตบาสโดยการส่งแรงจากหัวเข่าขึ้นมา แขนยืดออกตรงไปให้สุด ใช้ข้อมือสะบัดลูกออกไป การก้าวกระโดดขึ้นยิงประตู The Layup Shot จับลูกบอลที่เลี้ยงมา เมื่อเท้าขวาก้าวลงสู่พื้น ก้าวเท้าซ้ายไปหนึ่งก้าว กระโดดขึ้นด้วยเท้าซ้าย เมื่อลอยตัวถึงจุดสูงสุด ให้เหยียดมือขวาแบบหงายมือ การกระโดดยิงประตู The Jump Shot ย่อเข่าลงเพื่อเตรียมกระโดดขึ้น สายตาเล็งไปที่ห่วง ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ มือข้างที่ถนัดอยู่ใต้ลูก ส่วนอีกมือหนึ่งช่วยประคองลูก กระโดดขึ้นส่งแรงจากข้อเท้าขึ้นมา แขนยืดเหยียดตรง ใช้ข้อมือสะบัดลูกออกไป เป็นอย่างไรกันบ้างครับ จากสิ่งที่เรียนไปข้างต้น จะเห็นได้ว่ากีฬาบาสเกตบอลนั้นเล่นไม่ยากเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ